ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้ผมจะมีโอกาสนะครับมาตัดไม้แผ่นนะครับซึ่งวันนี้ผมต้องการไม้เอ่อสี่แผ่นนะครับ กว้างสี่สิบสี่คูณหกสิบหกนะครับสักเอ่อ สี่แผ่นนะครับผมก็ได้เอาไม้ ลังเก่าเนี่ยมานะครับมาตัดเพื่อที่จะเอาไปเอาไปใช้นะครับ สักสี่แผ่น เวลา บางคนถามว่าเฮ้ยประโยชน์ของไอตัว panel saw เนี่ย มันมันมีไว้ ทำอะไรบ้างนะครับประโยชน์ของมันเนี่ยก็คือหลายคนก็อาจจะทราบแล้วนะครับอันนี้พูดให้คนไม่ทราบฟังนะครับก็ ไม้แผ่นเนี่ยเวลา เราได้มาเนี่ยแทบจะทุกแผ่นเนี่ย ความฉากเนี่ยมันจะไม่ฉากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาผมมักจะใช้เนี่ยผมจะสร้างความฉากก่อนก็คือสองฉากนะครับแล้วค่อยชนรั้วตัดนะครับ ไม้แผ่นนี้เรามองเนี่ยด้วยสายตาเหมือนมันจะฉากนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ฉาก panel saw เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่สร้างฉากนะครับ สร้างฉากแรกของไม้แผ่นเนี่ยได้ดีมากนะครับก็เดี๋ยวผมจะ มาตัดนะครับ สร้างฉากแรกแล้วก็ตัดไม้สักสี่แผ่นนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาตัดกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาตัดสร้างฉากนะครับวันนี้ผมจะมาตัดสร้างฉาก ไม้แผ่นนี้นะครับแล้วก็ ตัวโต๊ะเลื่อยตัวนี้ panel ของ Blackstar ตัวนี้ผมแนะนำว่าเออมันเป็นโต๊ะเลื่อยที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้มอเตอร์เนี่ยมันเปิดได้นานต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเรามักจะมีปัญหากันว่า สวิตช์เนี่ยมันจะอยู่ตรงเนี้ยมันทำให้เราเข้าไปกดยากนะครับซึ่งมอเตอร์ เอส วัน เนี่ยมันมันสร้างขึ้นมาเพื่อให้เปิดเนี่ยเปิดทำงานยาวๆไปเลยนะครับไม่ต้องไปปิดไม่ต้องไปเปิดนะครับก็คือเปิดต่อเนื่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวเสียงอาจจะดังหน่อยนะครับก็เดี๋ยวถ้าผม เสียงดังเนี่ยผมมันก็อาจจะเข้ามาเข้าไมค์นะครับเดี๋ยวผมอาจจะ พูดไปนะครับทำไปนะครับ เดี๋ยวต้องเปิดเครื่องดูดฝุ่นด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเปิด เดี๋ยวผมจะสร้างฉากก่อนนะครับก่อนอื่นผมจะตัดด้านยาวก่อน ตอนนี้เออเราได้ด้านนี้เรียบแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะเอาด้านนี้ไปชนรั้วนะครับ ซึ่งโต๊ะตัวนี้เราได้คาลิเบตให้มันฉากไว้แล้วนะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราควร เอาตัวนี้มากดด้วยนะครับ อันนี้คือกรณีถ้าเราจะต้องการที่ให้มัน ช่วยกดงานนะครับด้านหน้า แต่จริงๆแล้วถ้าไม้มีน้ำหนักนะครับก็ไม่จำเป็นต้องกดก็ได้ เราสามารถเลื่อยได้เลย ตอนนี้เราได้ฉาก แน่นอนแล้วฉากหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมได้ฉากแล้วผมก็จะตัด สี่สิบสี่ ก่อน อันนี้เป็นงานแพ็คลังธรรมดานะครับก็แต่ว่าผมจะตัดให้ก็คือเอาเอามาคุยให้ฟังกันด้วยนะครับ ซึ่งงานเฟอร์นิเจอร์เนี่ยอาจจะต้องการความเป๊ะกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะตัดตามหลักการให้ดูตอนนี้ผมจะตัด สี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราต้องเช็คก่อนว่า ตัวนี้ สี่สิบสี่อ๋อไม่ใช่ สี่ โอเคผมจะตั้งตัวนี้เป็น สี่สิบสี่ นะครับ สี่สิบสี่คูณหกสิบหก เดี๋ยวเราจะตัด สี่สิบสี่ นะครับ จริงๆแล้วถ้าเราใช้งานจริงเนี่ย เรา สามารถทำเอาฟีดได้นะครับ ในในด้านลับ นะครับ เนื่องจากไม้มันไม้มันบางเนี่ยผมต้องมาจับตรงนี้แล้ว ตัวนี้เราได้ไม้ สี่สิบสี่ แล้วตอนนี้เราได้ไม้กว้าง สี่สิบสี่ แล้วนะครับ ผมก็จะมาตัด หกสิบหก ด้านนี้ ตัดสองแผ่นไปเลย เราก็จะมาปรับตัวนี้ไปที่หกสิบหกนะครับ อ่านี่ยาวไปอีก เราดันออกไปอีก เอาตัวช่วยหนีบมาช่วยนะครับซึ่งจะมั่นคงกว่า เวลาทำพวกนี้นะครับแนะนำให้ใส่กาดไว้ด้วยนะครับ มันทำให้เราเวลาอ้อม ไปหยิบไม้เนี่ยมันก็จะ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการคร่าวๆนะครับ ของไม่คร่าวอ่ะก็คือวิธีการที่แน่นอนเลยแหละนะครับ ของการใช้ panel saw นะครับ ผมก็จะได้ไม้สี่แผ่นนะครับ สี่สิบสี่คูณหกสิบหกนะครับที่มีขนาดที่เท่ากันสี่ใบสี่แผ่นแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาลองนะครับ ก็สามารถ เข้ามาลองได้นะครับก็ยังไงโทรหาผมก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ